เมื่อสายลมพัดพาพริ้วผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจี
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสายตาที่เขาเคยใช้มองเราด้วยความรักและความปรารถนา เมื่อวันเวลาผ่านไปจนก้าวเข้าสู่วัย 50 ทำไมสายตาคู่นั้นถึงค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเฉยชา หรือบางครั้งอาจดูเหมือนเขากำลังมองผ่านเราไปเหมือนเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ความรักที่เคยหวานชื่นทำไมถึงกลายเป็นความเงียบเหงาที่หนักอึ้งขนาดนี้ วันนี้ป้าจะมาขุดคุ้ยความจริงที่หลายคนอาจมองข้ามกับ 18 พฤติกรรมอันตราย
ที่กำลังทำลายเสน่ห์ของคุณ
ในสายตาของสามีโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องกับป้าแนนซี่คนสวยคนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ค่อนข้างเปราะบาง แต่สำคัญเหลือเกินสำหรับชีวิตคู่ในวัย 50 ปีขึ้นไปค่ะ หลายครั้งหลายคราที่เรามัวแต่โทษกาลเวลา โทษสังขาร แต่เชื่อไหมคะว่าจริง ๆ แล้ว มันมีนิสัยบางอย่างที่เราเผลอทำจนกลายเป็นกำแพงกั้นระหว่างเรากับสามีค่ะ เรื่องแรกเลยที่ป้าอยากชวนคิด คือเรื่องของพลังงานในการสนทนาค่ะ คุณลองสังเกตดูสิคะว่า เวลาล้อมวงกินข้าวเย็นกัน คุณพูดเรื่องอะไร ถ้าทุกบทสนทนากลายเป็นการไล่เรียงแต่เรื่องแย่ๆ ปัญหาหนี้สินที่ยังไม่จ่าย หรืออาการปวดหลังปวดเอวไม่เว้นแต่ละวัน อากาศในห้องมันจะเริ่มหนักอึ้งจนสามีไม่อยากนั่งคุยด้วย ผู้ชายในวัย 50 เขาโหยหาการพูดคุยที่มองไปข้างหน้าค่ะ เขาอยากคุยเรื่องทริปที่ยังฝันอยากจะไป หรือโครงการสนุกๆที่อยากทำ เพราะพลังงานบวกแบบนี้แหละค่ะ ที่จะดึงดูดเขาให้กลับมาใกล้ชิดเราอีกครั้ง ต่อมาคือเรื่องภาพลักษณ์ที่เรามักจะปล่อยปละละเลย ป้าเข้าใจนะคะว่าอยู่กันมานานจนเห็นไส้เห็นพุง แต่การหยุดดูแลตัวเอง ไม่ทำผม ไม่ฉีดน้ำหอมที่เขาชอบ
หรือใส่เสื้อผ้าโทรมๆตลอดเวลา
มันทำให้เขารู้สึกว่าความโรแมนติกไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ได้ต้องการให้เรากลับไปสวยเหมือนสาวอายุ 25 หรอกค่ะ แต่การที่เราลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ดูดี ขัดรองเท้าให้เงา หรือดูแลตัวเองให้ดูภูมิฐาน มันแสดงให้เห็นว่าเรายังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้อยู่ และความพยายามนั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจที่สุด และป้าขอบอกเลยนะคะว่า ความใกล้ชิดทางกายไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงเท่านั้น ผู้ชายวัยนี้เขาต้องการสัมผัสเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจูงมือ การลูบแขนเบาๆ ในห้องครัว หรือการกอดก่อนออกจากบ้าน สิ่งเหล่านี้มันมีพลังมากกว่าคำพูดนับพันคำ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ แต่ในทางกลับกัน ถ้าความใกล้ชิดกลายเป็นแค่สิ่งที่ต้องทำตามหน้าที่ เหมือนการติ๊กถูกในรายการสิ่งที่ต้องทำ ความตื่นเต้นมันจะหายไปทันทีค่ะ เขาจะรู้สึกได้เร็วมากว่าเราไม่ได้เต็มใจ และนั่นจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองหมดความหมาย ระวังเรื่องฝีปากให้ดีนะคะ สามีที่กลับบ้านมาแล้วต้องเจอแต่คำตำหนิมากกว่าคำชม เขาจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าไปสู่พื้นที่แห่งความเครียดค่ะ การเอาแต่พร่ำบ่นว่าเขาลืมอะไรทำอะไรผิด หรือเขาแก่ลงแค่ไหน มันบั่นทอนความต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดลงไปเรื่อยๆ ลองเปลี่ยนดูไหมคะ ลองชมเขาดูบ้างว่าเสื้อตัวนี้เขาใส่แล้วดูดีนะ หรือชมในความตลกของเขา คำพูดหวานๆเพียงไม่กี่คำจะทำให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นที่ชื่นชมในสายตาเราเสมอ ชีวิตที่คาดเดาได้ทุกอย่าง คือยาพิษของความสัมพันธ์ นี่คือวลีที่ป้าอยากให้จำไว้ค่ะ การกินข้าวร้านเดิม ดูทีวีรายการเดิมทุกวันเสาร์ มันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่เลย แม้ความเคยชินจะให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่การเติมรสชาติใหม่ๆ อย่างการไปลองร้านอาหารที่ไม่เคยไป หรือหาอดิเรกทำร่วมกัน จะช่วยให้ชีวิตคู่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้มากเลยทีเดียว
นอกจากนี้อย่าลืมที่จะหยอกล้อกันเหมือนวันวานนะคะ ผู้ชายไม่เคยหยุดอยากถูกจีบหรอกค่ะ การส่งสายตาให้กันท่ามกลางกลุ่มคน หรือการกระเซ้าเย้าแหละเบาๆ จะช่วยรักษาไฟรักให้ยังคงอยู่ และที่สำคัญ อย่าเอาเขาไปไว้ท้ายตารางความสำคัญนะคะ ป้าเห็นหลายบ้านพอมีหลานหรือมีงานยุ่ง ก็ลืมดูแลสามีไปเลย แม้ความเสียสละจะเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณทิ้งชีวิตคู่ไว้หลังสุด สามีจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งทันที เขาต้องการรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาเป็นอันดับแรกเสมอ อีกเรื่องที่อันตรายคือคำประชดประชันค่ะ การใช้คำพูดจิกกัดอาจจะดูตลกในบางครั้ง แต่ถ้ามันกลายเป็นเรื่องปกติ เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกที่ถูกทำร้ายด้วยคำพูดตลอดเวลา และจะเริ่มถอยห่างออกไป ลองใช้ความอบอุ่นและเสียงหัวเราะมาแทนที่ดูสิคะ มันจะเปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาให้กลายเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษได้ แล้วถ้าเขาเล่าเรื่องสิ่งที่เขาชอบล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตกปลา กอล์ฟ หรือซีรีส์ที่คุณอาจจะไม่ได้อินด้วยเลย แต่การตั้งใจฟังและแสดงความสนใจ จะทำให้เขารู้สึกว่าความหลงใหลของเขามีค่า การที่เรายอมเปิดรับโลกของเขา คือการสร้างความปรารถนาให้เติบโตขึ้น อย่าปล่อยให้บทสนทนากลายเป็นการพูดอยู่ฝ่ายเดียว การถามคำถามด้วยความใส่ใจ และการฟังโดยไม่ขัดจังหวะ จะทำให้เขารู้สึกได้รับเกียรติและเป็นที่เคารพรัก อย่าลืมหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองบ้างนะคะ การทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องจริงจังไปหมด จะทำให้เขารู้สึกหนักอึ้ง ผู้ชายชอบผู้หญิงที่อารมณ์ดีและจัดการกับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยเสียงหัวเราะ มากกว่าการทำตัวเป็นเผด็จการที่คอยบงการเหมือนเขาเป็นลูกอีกคน เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มบงการหรือสั่งสอนเขาเหมือนเด็ก ความเสน่หาจะจางหายไปทันที จงพูดกับเขาในฐานะผู้ชายที่เพียบพร้อมคนหนึ่ง เพื่อรักษาความสมดุลของความหลงไหลเอาไว้ค่ะ
สุดท้ายนี้ป้าอยากให้เรากลับมาฝันร่วมกันอีกครั้ง อย่าคุยกันแค่เรื่องบิลค่าไฟหรือเรื่องนัดหมอ ลองวาดภาพดูสิคะว่าเกษียณแล้วเราจะไปไหนกันดี เราอยากมีบ้านแบบไหนในอนาคต การมีความฝันร่วมกันคือการสร้างความคาดหวังที่น่าตื่นเต้น และความคาดหวังนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ความดึงดูดใจไม่มีวันจางหายไปตามกาลเวลา ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีข้อไหนที่คุณเผลอทำไปบ้างไหมคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะความรักเรียนรู้กันได้เสมอ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญช่วยคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณให้ป้าฟังหน่อยนะคะ ว่าคุณมีวิธีเติมไฟรักในวัย 50 ยังไงบ้าง
ในใจฉัน
ป้าจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ตลอดไป